ให้มดดำไปไหนอะคันนึง
เป็นไงเจ๊มีเห็นคนแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ตกใจเนาะ
ตกใจเลยใช่ไหมไม่คิดว่าจะขนาดนี้
ใช่
ตั้งแต่ถูกลอตเตอรี่มานี่ครับแต่ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ชีวิตวุ่นวายอ่ะ
อ่า
เหมือนโดนลุมโทรมอ่ะ
<laughs> แล้วกับโครงการนี้กับกิจกรรมนี้คิดยังไงถึงมาจัดครับ
ก็ได้พูดกับเทวดาที่ตลาดเนี้ยไว้เนาะว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะแจกใคร
อ่า
เอาแจกไปแล้วรอบไม่ใช่เหรอ
เอ้ามันก็เป็นสัจจะเนาะ
อ๋อเรามาแจกอีกรอบนึงเอาให้เต็มที่
เอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่
คือรอบนี้เป็นรอบที่สองที่เราแจกใช่ไหมครับตั้ง่แต่วันแรกก็ที่
ใช อันนั้นแจกคนในตลาดไง
ถือวันนั้นคือวันที่ถูก
อันนี้ก็แจกคนข้างนอก อ่าฮะ
หลังจากถูก
แจกคนแจกพวกคนในตลาด
พี่น้องเราในตลาด
อันนี้คือแจกคนข้างนอก
ประชาชน
แจกคนจนคนอะไรที่ไม่มีอ่ะถ้าคนมีก็ซื้อเอาเนาะ
พ่อค้า เอาหลังจากที่ถูกก็เห็นหายไม่มาขายไข่นี่ไปไหนมา
คือ หนีหนี้อยู่อ่ะ
<laughs> เอาจริงๆเลยพูดเล่น
เอาจริงๆคือเหมือนกับ
เอาจริง
เราไปหนี้เขาเนาะคนนู้นก็ทวงคนนี้ก็ทวงนะเดี๋ยว พักสมองแป๊บหนึ่ง
ๆเลยไปเดินสายทำบุญมาแล้วหน่อยนึง
ใช่ใช่เมื่อวานก็ไปเลี้ยงข้าวคนชรามา
โอเควันนี้ก็วันนี้กี่ร้อยแผงครับ
วันนี้500แผงเต็ม
500แผงก็เต็มที่สุด
มีบัตรคิว บัตรคิวอยู่กับรถ
ค่ะพอนะคะของยังพออยู่
มันต้องปรับ
ทักทายก่อนแหม
แล้วเนี่ยเอาอะไรเอาบัตรเอาอะไรออกมาแจก ต้องใช้บัตรที่แจกแต่ละคนใช่ไหม
ไปนั่งแถวใหม่เลย ทักทายก่อน คนนี้นะคะที่จะแจกไข่ให้กับเรานะคะขอบคุณเขาเลยค่ะ
เราอยู่ไกลเรารอหน่อย
เพราะว่าเอาลูกน้องมาช่วยหน่อยดิวะ
ทีนี้เอาเก้าอี้มายืนไหมตัวนั้นอ่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวให้มันส่ง ได้แผงหนึ่ง ก็เก้าอี้มาตั้งตรงนี้ ขอบคุณนะคะ
บัตรคิวจ้า
คิวค่ะ
ค่อยๆเข้าไปนะข้างในเริ่มตันแล้ว
คุณยายมารอนานไหมครับ
น้ำอยู่ค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
ตี
ตี 4
5
อ๋อแล้วรู้ข่าวได้ไงอ่ะคุณยาย
โอ้ ข้างบ้านเขาบอกจ้ะ
อืม
อ๋อ เอาหลานมาด้วยเนี่ย
อ๋อบ้านอยู่ไกลไหมครับยาย
ไกลค่ะ
อ๋อมาตั้งแต่ตี 4เลย
ค่ะ
โอ
ตี 4 กว่า
้ ครับยายมารอตั้งแต่กี่โมงอะครับ
มา6 โมงค่ะ
อ๋อ6 โมงแล้วรู้ข่าวได้ยังไงคุณยาย
ดูทางโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อดูในเฟซได้ไหม
หลานมันดูโทรศัพท์
อืม แล้วอยากถูกกับเขาบ้างไหมคุณยาย
อยากถูกอยู่
เออ
หลานมันซื้อยายไม่ได้
มารอตั้งแต่กี่โมงอะครับ
ตั้งแต่6 โมง
6 โมงแล้วรู้ข่าวได้ยังไงคุณยาย
อ๋อบ้านอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อ แล้วเห็นรู้ข่าวไว้ว่าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1
ตาถูก
อ๋อเอาคุณยายไม่รู้หรอว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1เขาแจกใคร
เขาพูดต่อกันไป
อ๋อ
ยายอยู่บ้านไม่ค่อย
อ๋อมีอะไรอวยพรให้เขาคนที่ถูกไหมครับ
โอ้ขอให้โชคดีให้ถูกใหม่นะคะ ให้ถูกเยอะกว่าเก่านะจ๊ะจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย